วันนี้จะมาคุยนะครับเรื่อง การเปลี่ยนแปลงของหนังตะลุงในปัจจุบันนะครับ ถ้าพูดถึงหนังตะลุงก็เป็นศิลปินพื้นบ้านหรือว่าการละเล่นพื้นบ้านนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้ของเรามาตั้งแต่โบราณ มาพัฒนา เรื่อยๆมากับเปลี่ยนแปลงกันมานะครับตั้งแต่สมัยเล่นจอไม่มีหมอบแดงพัฒนามาจากจออย่างหมอบแดง พัฒนาจากจอแล้วมันครึ่งหน้ามาน พอใช้หน้ามานแต่ตอนหลังก็มีชาก ที่ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ได้ชัดนะครับทางด้านดนตรีนะครับดนตรีก็เริ่มมาจากเครื่อง เครื่องห้านะครับมีตับกลองโมงจริงปีซ้อแล้วก็คอยเสริมพวก ซออูซอดวงก็มาแล้วก็มีเสริมพวก กลองชุดนะครับจากกลองธรรมดามาเป็นกลองชุด จากกลองชุดก็มีดนตรีสากลมาผสมนะครับมีกีตาร์นะครับมีเบสมีอะไรก็มาและหลายๆคณะก็ใช้ทรัมเป็ตก็มากันนะครับนี่ที่เห็นได้ชัดๆว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ที่การเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเกือบจะผิดไปจากขนบดั้งเดิมก็คือการเล่นหนังลุงนะครับ จริงนะครับเรายอมรับว่า วัฒนธรรมก็คือการเปลี่ยนแปลงถ้าไม่เปลี่ยนแปลงมันไม่เป็นวัฒนธรรมหรอกครับ ก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับแต่การเปลี่ยนแปลงครับเหมือนกันนะครับ ถ้าเปลี่ยนแปลงแล้วมาทำไร รากฐานดั้งเดิมนะครับรากดั้งเดิมของเราก็ผมว่ามันก็มันไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ เปลี่ยนแปลงเพื่อให้ให้ตัวเองอยู่ได้แต่เพื่อนเขาตายนี่ก็มันก็ไม่สมควรที่จะเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับ แต่เราอย่าไปกังวลนะอย่าไปวิตกกังวลกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงในทางนี้นะครับ สิ่งที่ทุกอย่างในโลกมันเป็นอนิจจังทางเวครับ มันมีเกิดแล้วมันก็มีดับนะครับมันมีสูงสุดแล้วมันก็มีต่ำสุดและบางครั้งมันก็ต่ำสุดแล้วมันก็ขึ้นที่สูงสุดนะครับ เราอย่าไปหวั่นวิตกกังวลนะครับเพียงแต่ให้เราพวกเรานะครับโบนัง นังตะลุงหรือว่าศิลปินนะครับศิลปินพื้นบ้านนั่งเรื่องโนรานะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงกันแล้วแต่เราต้องพยายามรักษารูปแบบนะครับ การเล่นหนังตะลุงดั้งเดิม นะครับเอาไว้นะครับหนังตะลุงนะครับก็คือหนังตะลุงดั้งเดิมก็คือแสดงที่เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ เป็นเรื่องกับเป็นเล่าเน้นเนื้อหาสาระนะครับ เพื่อที่ให้ผู้ชมนะครับได้อะไรไปบางจากหนังลุงนะครับ ได้คติได้ปรัชญาได้ความรู้ต่างๆนะครับที่เราสอดแทรกในหนังตะลุงนะครับ ไม่ใช่ว่าหนังตะลุงแล้ว ล็อกอย่างเดียวนะครับ ล็อกอย่างเดียวงานล็อกได้นะครับก็คือมันมันก็เล่นไปให้คนกลุ่มนึงเล่นะครับ แต่ ส่วนมากคนกลุ่มนี้เขาเล่นหนังแบบชอบช่วยนะครับ อย่างเช่นเขาไปเล่นหนังแต่ว่าล็อกมากๆนะครับ มากๆดังๆมากๆล็อกมากๆ พอเราไปถามก็ว่าแล้ว หนังเล่นเรื่องไรนะครับก็บอกไม่ได้พระเอกเจอปลือก็บอกไม่ได้นางเอกเจอปลือก็บอกไม่ได้แต่ถึงสาระที่ได้จากหนังก็เขาบอกไม่ได้นะครับแต่พี่คนแต่เด็กนะครับคนแต่เด็กได้สาระได้ความรู้ได้คติปรัชญาแล้วนะครับก็เอาไป ซ่อนลูกซ่อนล้านนะครับบางคนก็พาลูกพาล้านนะครับมาเล่นหนังนะครับมาเล่นหนังตะลุงนะครับแล้วก็นั่งเล่นไปลาว ไปนะครับแล้วถึงก็ ซ่อนลูกไปนะครับนี่นะครับก็คือหนังตะลุงนะครับก็คือให้ทางสาระให้ทางความบันเทิงนะครับ เราจะได้ที่ได้รับจากหนังตะลุงหนังตะลุงก็เลยเป็นเอกลักษณ์นะครับ เฉพาะภาคใต้นะครับภาคอื่นจะมาทำได้นะครับแต่ว่ามันไม่เหมือนกับหนังลุงบ้านเรานะครับ นี่ครับแต่เนี่ยครับปัญหาเดี๋ยวว่าหลายๆคนที่คุยกันนะครับก็ว่าปัจจุบันนี้หนังผิดเพี้ยนไปนะครับ ผิดเพี้ยนไปมาครับเราอย่าหวั่นวิตกนะครับ ไอ้สิ่งที่เพี้ยนกันมันไปครับให้ให้มันไปตามวัฒนธรรมนะครับ คนกลุ่มนึงเขาก็เล่นหนังเขาก็เสพหนังแต่ว่าสนุก ต้องยอมรับว่าในสังคมปัจจุบันนี้ครับ สภาพความเป็นอยู่ของคนในสังคมเนี่ยครับมัน มันเหนื่อยนะครับกับภาวะเศรษฐกิจนะครับเศรษฐกิจต่างๆก็ มันบีบรัดนะครับจนต้องคนเรานี่ไม่มีเวลาที่ว่าจะมาหาความสุขแต่พอมาได้กว้างหนังล็อกๆมากว้างหนังสนุกขึ้นมันก็พอผ่อนคลายความเครียดลงไปนะครับนี่ครับก็คือมันก็เป็นดีนะครับ ทำให้คนรู้จักหนังลุงกันจริงๆนะครับแต่หนังตะลุงกันมานิยมหนังตะลุงกันมานะครับไปนะครับไล่เองก็มีหนังตะลุงนะไปเล่นแสดงครับ ทำให้หนังตะลุงนี้มีรายได้เลี้ยงครอบครัว เลี้ยงชาวบ้านเลี้ยงลูกน้องนะครับก็ไอ้นั้นเขาไปตามทางของเขาไปหนังตะลุงในเชิงธุรกิจเพื่อความอยู่รอดนะครับเพื่อเลี้ยง ที่ม่านนะครับก็ก็ให้เขาทำไปตามของเขานะครับแต่เรานะครับแต่ว่าเป็นหนังในอนุรักษ์ดั้งเดิมนะครับอย่าอย่าหวั่นวิตกนะครับ เราต้องพยายามสร้างจุดขายของเรานะครับก็เหมือนอย่างนี้นะครับของผมตอนนี้นะครับหนังตะลุงนะครับ แต่ท่านเห็นหนังตะลุงของคณะผมนะครับเริ่มแรกๆเนี่ยผมจะเล่นหนังตะลุงเรื่องรถลุกรถโลกร้อนนะครับ ก็คือพยายามสอดแทรกให้ความรู้เรื่องภัยพิบัติเรื่องปัญหาโลกร้อนเรื่องสังคมในปัจจุบันเรื่อง เนี่ยเรื่องน้ำท่วมเรื่อง กว่าไอ้ไอ้ภูเขาถล่มลงมาปะเนี่ยนะครับให้ความรู้ให้คนได้เตรียมตัว ก็ใช่ เรื่องหนังตะลุงก็เป็นเรื่องเทพนิยายนะครับเรื่อง นารายณ์สิบปางพวกนี้เอามาทำนะครับแต่สอดแทรกความรู้เรื่องไม่ไม้ก็หมักทิ้งไม่ไม้กันแล้วก็เล่นตามขนบดังเดิมนะครับมีออกหยักมีออกอะไรนะครับมีการเจิดหยักเดินหยักนะครับมีรอบราคาควันก็ทำไป อีกรูปแบบนึงคือให้เห็นว่าหนังตะลุงเรามีหลากหลายนะครับเล่นไปอีกแบบนึงนะครับให้คนได้เห็นให้ได้สาระจากหนังลุงนะครับ พอหลังจากนั้นก็ผมก็ มาคิดรูปแบบใหม่ขึ้นมานะครับคุยกับอาจารย์ดักครินทร์ชาทองศิลปินแห่งชาติเรามาทำโครงการหนังตะลุงส่งเสริมพระพุทธศาสนานะครับ ก็ให้บอกลูกศิษย์ โดยอาจารย์ดักครินทร์นะครับเป็นหัวหน้าทีมนะครับ แยกกันไปทำกัน ส่วนผมก็รับผิดชอบอยู่สามเรื่องนะครับก็คือเรื่อง ตำนานหลวงปู่ทวดนะครับแล้วถึงกับเรื่องมหาชนกแล้วก็เรื่องลีลาวดีนะครับก็เอาเรื่องนี้ไปทำนะครับก็ก็คิดรูปแบบไม้กันตัวไม้ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง แต่พ่อเขามาเห็นว่าเออหนังตะลุงส่งเสริมพระพุทธศาสนานะครับเขาไม่มากวนเราเลยครับเขานั่งแล่โดยโดยตั้งสมาธินะครับจิตใจได้เป็นสมาธิมาเล่นหนังตะลุงแต่ส่งเสริมพระพุทธศาสนานะครับเพราะว่าการได้เล่นหนังตะลุงส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนี่ยครับเราก็ผู้แสดงหนังตะลุงตัวตัว ขณะนั้นนี่ครับได้รับอานิสงส์ของการที่เราทำความดีสร้างกุศลขึ้นมา คนเล่นหนังก็ได้รับ ส่วนกุศลผลบุญแต่การที่เราทำจิตใจให้เราสงบนะครับ
ก็คิดด้วยสงฆ์ในอารามว่าพัทธสีมา อุทกสีมา หาไม่ได้ก็จึงจัดการหาเรือมาดมาสี่ลำก็คือมาดตะเคียนหนึ่งลำ เรือมาดพยอมหนึ่งลำ
เหมือนกับช่วงช่วงหลังนะครับผมก็เล่นหนังตะลุง ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระสังฆราชนะครับก็เรื่องตำนานหลวงปู่ทวดเนี่ยไปเล่นครับทุกคนครับมาเล่นเรื่องนี้ก็คือเล่นมาเล่โดยใจศรัทธานะครับ ถึงพร้อมโดยกุศลทุกทุกคนก็คิดว่าเขาก็ได้กุศลจากตรงนี้นะครับ
เพราะถ้าคนหนึ่งสำเร็จได้ทั้งโลกิยะและโลกุตระได้แล้ว ทำไมถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะทรงสละราชบัลลังก์แห่งจักรพรรดิไปเป็นธรรมราชาเล่านะถ้าเป็นไปได้พระองค์ก็เป็นมหาจักรพรรดิพร้อมทั้งธรรมราชาไม่ดีหรือ แต่มันเป็นไปไม่ได้เพราะโลกของโลกิยะกับโลกุตระมันเดินคู่กัน